แม่อ้อยเป็นแม่ค้าขายปลาหมึกทอดในตลาด และเธอก็มีลูกอยู่สามคน เช้านี้แม่อ้อยทอดปลาหมึกไปแล้วก็น่าเครียดไป ทันใดนั้นก็หยิบมือถือแชทข้อความหาลูกชายคนกลางที่ชื่อว่านัทแม่ขอยืมเงินหน่อยนะลูก พรุ่งนี้แม่จะไปซื้อปลาหมึก พอลูกชายไม่อ่านก็รีบโทรหาทันที นัทแม่จะซื้อปลาหมึกเพิ่ม แม่ขอยืมเงินนัทหน่อยได้ไหม แม่แชทไปนัทก็ไม่อ่าน นัทนั่งหน้าคอมหน้าเครียดและตอบกลับ แม่อาทิตย์ก่อนแม่ก็ยืมไป สามพัน แล้วนะ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยแม่จะยืมอีกแล้วหรอ พอได้ยินแบบนั้นแม่อ้อยเสียงอ่อนและพูดกับลูก อันนั้นแม่เอาไปให้น้องน้ำไง เขาบอกว่าค่าน้ำค่าไฟเขายังขาดอยู่ แม่กลัวว่าเขาลำบาก แม่ก็เลยช่วยเขาไปก่อนน่ะ พอได้ยินแบบนั้นนัทถอนหายใจแล้วตอบกลับ แม่ครับ แล้วนัทไม่ลำบากหรอครับ แล้วแม่ก็ตอบกลับด้วยเสียงไม่พอใจ นัทนัทพูดแบบนี้เหมือนไม่อยากช่วยแม่เลยนะ ที่ผ่านมาแม่เลี้ยงนัทมาจนโตไม่เคยขออะไร แล้ววันนี้แม่ขอนิดๆหน่อยๆก็มาพูดมากอีก พอนัทได้ยินแม่พูดแบบนั้นก็ต้องให้ตามเคย เสียงทอดปลาหมึกอาจจะดัง แต่มันกลบเสียงในใจที่เริ่มแตกเป็นรอยร้าวไม่ได้ แล้วเย็นวันนั้นนัทก็ตัดสินใจซื้อวัตถุดิบทุกอย่างแล้วมาให้แม่ที่บ้าน พอคนเป็นแม่เห็นข้าวของที่นัทถือมาก็รีบออกมาต้อนรับ โอ้ยลูกแม่มาแล้ว ซื้อของมาเยอะเลยนะลูก แม่รู้อยู่แล้วว่านัทต้องมาช่วยแม่ พอนัทได้ยินแม่พูดแบบนั้นยิ้มจางๆแล้วตอบกลับ นัทซื้อวัตถุดิบทุกอย่างที่แม่ต้องการมาให้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะแป้งปลาหมึกซอสถุงหิ้วถุงใส และนัทก็คิดว่าของที่นัทซื้อมาแม่คงขายได้หลายวัน พอแม่ได้ยินแบบนั้นหัวเราะเบาๆและตอบกลับ ดีเลยลูก ต้องอย่างนี้สิลูกแม่ ลูกแม่ทั้งสามคนเนี่ยนัทพึ่งได้คนเดียวเลยนะ พี่เอกนี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ส่วนน้ำก็ยังพึ่งพาตัวเองไม่ได้ พอได้ยินแบบนั้นนัทหน้าเปลี่ยนและตอบกลับ นัทมีเรื่องอยากจะคุยกับแม่ แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วย และนัทขอคุยตรงๆนะคะ บางความจริงไม่ได้อยากจะพูด แต่มันถึงเวลาที่ต้องพูด นัทเข้ามานั่งในบ้านและพูดขึ้นมา แม่ที่ผ่านมาทุกครั้งที่แม่ขอเงินนัทนัทให้หมด นัทไม่เคยปฏิเสธ แต่แม่เอาเงินพวกนั้นไปให้น้ำใช้